สวัสดีครับ เริ่มคลิปเวลา 10 โมง 24 นาฬิกา แก้มผมไม่ถูกอะไรมาก็ไม่รู้เลยหอมแก้มผมหน่อยสิ อุ้ย ไม่ใช่ ผมยาวยังอ่ะ ผมไม่ค่อยยาวนะ แต่ความรักผมยาว ในเซเว่นผมคิดว่านี่คงเป็นขนมปังที่ผมชอบกินมากที่สุดแล้ว อร่อย ผมชอบลูกเกดด้วยแหละ ไม่ใช่ลูกเกดเมธานีนะ แต่พี่ลูกเกดเมธานีผมก็ชอบนะหัวผมเป็นอะไรอ่ะ คือต้องบอกว่าขนมปังเนี่ยไส้ลูกเกดเยอะมากเลย กัดคำแรกยังไม่เจอ กัดคำที่สองก็เกือบจะเจอ ไส้เยอะมากครับผม กัดคำที่สามก็เกือบจะเจอ ไส้เยอะมากครับผม กัดทีไรแทบลุ้นแต่อร่อยมากสำหรับผมนะยอด subscribe เท่านี้ทุกคนไม่ต้องคิดหรอกครับว่าขนมปังเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ไม่มีหรอกครับเขาไม่คิดที่จะจ้างผมอยู่แล้ว เขาไม่รู้จักผมด้วยซ้ำมีช่องผีอยู่ช่องหนึ่งนะ ที่ผมชอบมากที่สุด คือช่อง Epic Time แต่ก่อนนะผมไม่เคยติดตาม Epic Time เลยนะ ตั้งแต่สมัย Epic Time อยู่กับพี่บี้เดอะสกา ผมติดตามแต่พี่บี้เดอะสกา Epic Time นี่ผมไม่ได้ติดตามเลยนะ พอหลังจากที่ Epic Time มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผีหลอกเต็มๆอ่ะ ผมติดตามมาเรื่อยตลอดเลย คือชอบทุกคลิปของ Epic Time คอนเทนต์ผี ปัจจุบันนี้ Epic Time น่าจะทำคอนเทนต์ผีแล้วแหละ เพราะผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าแกล้งกันหรือว่าเป็นคอนเทนต์อื่นๆอ่ะกูติดตามจริงปะเนี่ย ติดตามจริง ไม่ คือติดตามในคอนเทนต์ของผีไง แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์อื่นผมอาจจะไม่ค่อยได้ดู ขอขอบพระคุณลูกค้าที่มาใช้บริการพิมพ์การ์ดร้านผมนะครับ เป็นการ์ดศพขอแสดงความเสียใจกับทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับผม พิมพ์การ์ดไปด้วย ฟัง The Ghost ไปด้วยเพลินดี ทุกวันนี้ฟัง The Ghost มันเหมือนเป็นเรื่องผีที่ชิลๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกกลัวนะ บางครั้งผมฟังแบบเพลินๆไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่บางทีผมฟังแบบตั้งใจฟังสนุกดี คนเล่าแต่ละเรื่องอย่างมันเลยอย่างสนุกเลย ให้คิดตามได้แบบ 3D เลยอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าฟังเรื่องผีบ่อยๆแล้วจะไม่กลัวผีนะ ผมยังกลัวผีอยู่เหมือนเดิมนะ เจอแม่ค้าไลฟ์สดขายของออนไลน์ใน TikTok โดนป้ายยาครับ แม่ค้าสวยน่ารักเกิน ไม่ใช่ซื้อมาห่อเดียวนะลังหนึ่งมีอยู่ประมาณ 8 ห่อ เนี่ยขนาดเนี้ย แต่เขาบอกว่าห่อหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ1,000 แผ่น1,000 แผ่นจริงด้วย เป็นไงล่ะครับ โดนแม่ค้าป้ายยากระดาษเช็ดชู่ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ แดดตอนนี้มันช่างจ้าเสียเหลือเกิน จ้าเข้าไปในตาดำของผม แสบตาอย่างมหันต์มาก แสบตาอย่างสุดซึ้ง แสบตาอย่างสุดยอด แดดหน้าหนาวนี่ช่างจ้าเสียเหลือเกิน คำถามของผมคือทำไมไม่หลบเข้าไปในห้องพิมพ์การ์ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับผม นอนเล่นอยู่สักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งรู้สึกอยากกินชาไต้หวัน ก็เลยออกมาเดินที่หน้าบ้านก็เป็นตามที่ภาพเห็นเลยครับ เด็ดเด็ดครับผม โอ้โหแทงเข้าไปที่ตาดำของผมแสบจ้าซะเหลือเกิน สุดยอดครับผม ไปกินน้ำชาไต้หวันดีกว่าครับ ผิดคาดไปสักเล็กน้อยครับ อยากกินชาไต้หวัน อยู่ที่อำเภอชนบทผมมีร้านโปรดอยู่2ร้าน ซึ่ง2ร้านนี้ปิด ผมก็เลยได้กินชาไทยร้านโปรดอีก1ร้าน แดดในยามอากาศเย็นนี่มันดีนะ ออกมานั่งเล่นอยู่ที่หนองกองแก้ว เท่าที่ดูรู้สึกว่าไม่มีเรือสักลำ เรือสักลำหายไปไหน ไม่มีเรือสักลำ ไม่มีคนหาปลา สงสัยคนหาปลาเขาน่าจะหนาวแหละ ไม่กล้าลงเล่นน้ำ ไม่กล้าลงไปหาปลา ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีเรื่องกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจะมีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้เล่นกัน ถ้าใครดูคลิปนี้ดูมาถึงนาทีนี้ ใครที่ยังไม่กด Subscribe กด Subscribe นะครับ ผมมีกิจกรรมให้สำหรับคนที่กด Subscribe กดไลค์ด้วยยิ่งดีครับ ยิ่งคน Subscribe เพิ่ม กิจกรรมก็ยิ่งสนุกก็ยิ่งเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมอยากรู้จังเลยว่าพญานาคเนี่ยเขาวาดเสร็จแล้วเหรอ มีคำเขียนด้วยนะ ช่องผมอย่าแตะ ไอ้น้อง ไม่มีใครแตะของเองเลยนะ เมื่อไหร่เองจะมาวาดให้มันเสร็จ <laughs> สงสัยน่าจะเหนื่อยกับหัวมากแล้วมั้ง แต่ผมว่าถือว่าน้องเขาวาดสวยนะ ผมชอบศิลปะอันนี้มากเลยอะรูปปลาลายปลาเนี่ยโหสุดยอดจริงอะคือแบบมันไม่ใช่ปลาที่วาดตรงๆ เป็นปลาที่มันมีความรู้สึกเคลื่อนไหวอะสวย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 มาก ผมชอบมากเลยภาพเนี้ย มาถึงนาทีนี้แล้วผมจะบอกทุกๆคนว่าต่อจากนี้ไปผมจะมีกิจกรรมแจกของ เช่นผมจะแจกกระดาษเช็ดชู่แพ็คนี้ หรือผมจะแจกขนมสาหร่ายแบบนี้เป็นต้นนะครับผม หรือผมอาจจะแจกหมอนน่ารักน่ารักไว้นอนเล่นดูหนัง ขอย้ำนะครับสำหรับคนที่กดติดตามและกดไลค์รายละเอียดการร่วมเล่นกิจกรรมจะเป็นยังไงแบบไหน เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกที ผมตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะทำแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับและกดติดตามเพื่อเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆซึ่งแบ่งปันกันและกัน ท่านผู้ชมดูคลิปผม ผมก็อยากให้สิ่งตอบแทนกับท่านผู้ชมคืนเช่นกัน ใครที่กดติดตามทุกคนคือเพื่อนพี่น้องของผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ